ใหม่ L'Oreal White Perfect Laser จาก L'Oreal Paris Listerine Natural Green Tea Nestle Choco Chef
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้สิครับแต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เฮ้ยอย่าทำกวงอย่าทำ
ดับไปแปดเหลือยี่สิบสอง
โอเค
กำลังดีกวงฮะรับทราบข้อกล่าวหาของคุณก่อนเลยแล้วกันนะฮะออยสวัสดีครับคุณเริ่มต้นรายการเราด้วยการปิดไฟเลยจะไม่สนทนาพาทีหรือเปิดโอกาสให้กับหนุ่มโสดคนนี้สักหน่อยกันเหรอฮะ
พี่เขาดูกล้ามปรูไปอะค่ะ
อ๋อดูกล้ามปูไปนิดนึงเห็นแล้วอยากเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเหลือเกิน
เออ น่ากลัว ดูน่ากลัว
เหมือนมาจากร้านเจ๊ไข่เจ๊ง้อ ผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบผู้ชายมีซิกแพคแต่ผู้ชาย
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีซิกแพคไม่ชอบผู้หญิง
ค่ะ
คุณตำรวจฮะ คุณตำรวจเปิดไฟฮะ
ค่ะ พี่คะ ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องปะคะ
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ
เออนี่สำนึกรักบ้านเกิดตลอด ฮะ
พี่เก่งภาษากายใช่ไหมคะ หนูก็เลยอยากให้พี่มาสอนภาษารักให้หนูนะคะ
โอ้ ตายตายเสียดายเหลือเกินไอ้เหม่งไม่อยู่ไม่มี ไม่มีใครปรับทุกข์ด้วยเลย ถามผู้กองดีกว่าครับผู้กองฮะ ผู้กองดูใส่สายหัวนะฮะแต่ไฟก็ยังเปิดแต่ก็ลักษณะเอ๊ะเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจอะไรสักเท่าไหร่
กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ เพราะว่า
ครับ
ชอบหัวชอบขา แต่ไม่ชอบแขนกับอก ก็เลยกำลังลังเลอยู่
คือชอบหัว
ผู้กอง นี่มันหมูหรือว่าผู้ชายคะ ดูชำแหละเป็นส่วนๆนะคะผู้กองคะ
ลักษณะเหมือนจะซื้อหมูไปทำกับข้าวเออชอบหัวชอบขาไม่ชอบอก
อ่า ไม่ชอบตรงนี้ไม่นี้
ฮะ
ค่ะก็แต่ว่ากำลังดูว่าถ้าแข็งแรงเนี่ยอาจจะแบบมีการซ้อมเทควันโดเอ่ออาคิโดอะไรยูโดตีลังกาอะไรน่าจะได้
อ๋อ นี่จะหาผู้ชายเป็นคู่ซ้อมเหรอคะ
ฮะผู้กองนี่เขามีความสามารถในศิลปะป้องกันตัวฮะเขาก็เลยมองไปในทางความสามารถของร่างกาย
อ๋อ
แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาฮะสายตาคุณควรจะมองไปที่ไฟยี่สิบสองดวงที่เปิดอยู่นะฮะพวกที่ปิดแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ว่ากันไป ไอ้ความล่ำของเราถ้ามันจะไปสร้างปัญหากับใครนักเราจะไปไม่ได้ไปล่ำบังที่จอดรถบ้านใครก็ช่างมัน แต่ปัญหาคือคุณคือใครนี่สิครับคุณมาจากไหนคุณทำมาหากินอะไรนะฮะและในความเป็นคุณมีอะไรที่สาวๆเนี่ยเขาจะประทับใจกันบ้างพวกเธอกำลังรอดูอยู่และปิดไฟทุกเมื่อถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเชิญครับ
นั่นน่ะสิ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์นันท์นะครับคุณเรียกผมว่ากวงก็ได้ ตอนนี้อายุ กำลังจะสามสิบแล้วย่างสามสิบชื่อกวงภาษาจีนครับแปลว่าแสงสว่างทำงาน ช่วยงานที่บ้านธุรกิจส่วนตัว ผมเป็นค่อนข้างเป็นผู้ชายเรียบๆง่ายๆนะครับ ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็อยู่ที่ร้านพอดีมีร้านขายกางเกงขายส่งกางเกงขาสั้นผู้ชายอยู่ อยู่ที่โบเบ้ครับ แล้วก็แม่ก็ดูแลอยู่ด้วย ผมก็ช่วยแม่ด้วยโดยเฉพาะถ้ามีลูกค้าแบบ ลูกค้าต่างประเทศ ผมจะพูดได้ช่วยแม่ได้เยอะ ที่นี่เป็นเอ่อเป็นโรงงานกางเกงยีนเป็นธุรกิจของพ่อแม่ พ่อแม่ทำมาก็สิบยี่สิบปีแล้วล่ะครับ <laughs> ผมก็มาช่วยท่านเสาร์อาทิตย์ผมก็เรียนเรียนปริญญาโท อยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับ คณะรัฐศาสตร์ ตอนป.ตรีนี่คือผมเรียนการตลาดครับ ประเทศนิวซีแลนด์งานอดิเรกผมก็เลี้ยงสัตว์ ผมชอบชอบสุนัข ผมก็มีสุนัขอยู่สองตัว ก็ดูแลพวกเขาอยู่ ผมดูแลสุนัขด้วย เรียนด้วยทำงานด้วย เขายิมด้วยเวลาหมดแล้วครับ take care ครอบครัวอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่กับครอบครัวครับ หมาบ้านนี้ทั้งทั้งสองตัวนะครับโสดเหมือนกัน หมาก็โสดคนก็โสด เหลือครับ ทีนี้ special พิเศษ <laughs> จัดคอร์สได้ สเปคผมก็หมวยหมวยขาวๆ แต่ก็เกิดคนไทยสวยๆ ผมก็สนใจนะ เป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย ผมก็โดนถามมาทุกคนเลยนะ ผมก็เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็แซวๆว่าถ้าผมเป็นเกย์ก็พิสูจน์กันไหมล่ะ ก็เรื่องที่ถ้าผู้หญิงก็ทักว่าใหญ่ไปหรือเปล่า ผมก็บอกว่า ไม่หรอกเราก็เล่นเราก็เอาสุขภาพเนอะแล้วผมก็เล่นมานานแล้ว แล้วมันก็ช่วยได้หลาย ๆ เรื่องด้วย เช่น จะแบกคุณเข้าห้องหอไง
เออต้องการนะ
เออ
มีคนแบกเข้าห้องหอนะ
แบกอย่างนี้เลยนะ
เออ
หัวห้อยท้ายห้อยเลย
หรือถ้า หรือถ้ายังไม่พอใจก็นี่เลยนะ clean and jerk อย่างนี้เลยนะ เออ เอาสิ
ดับไปสิบเจ็ดคน
อ่า
เหลือสิบสามคนไม่ใช่ปัญหาครับเพราะสุดท้ายเราต้องการให้คนเดียวเท่านั้น แต่เกิดอะไรขึ้นพอเขาบอกขาวหมวยเราก็ไปเลยจากไปอย่างเงียบๆเลย
หนูเป็นคน ไม่ค่อยชอบสุนัขมากเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยชอบสุนัข เจอแล้วอยากเตะอยากกินตลอด ไม่ค่อยชอบไม่เป็นคนไม่ค่อยรักสัตว์
รักค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบสุนัขเพราะมีอริกันอยู่อะค่ะ ออกจากบ้านทีไรเห่าทุกทีเลยก็เลยไม่ชอบ
อ๋อ คือหมาในหมาในซอยไล่เห่าตลอด
ถูกค่ะ
ทุกวันนี้นะไปทำงานสายตลอดเพราะเดินไปทำไมเห่าทำไมทำไมเห่าอีกแล้วเหรอถ้าเห่านักหนาทะเลาะกับหมาในซอย
มีปัญหากับหมาจ้า
เออแค่นี้ก็เป็นประเด็นเว้ย ลูกเกดฮะไฟคุณยังเปิดอยู่ฮะ
ก็ดูคุณกวง
ฮะ
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
อืม
อ่า
ดีแล้วก็อยากจะไปช่วยคุณแม่เฝ้าร้านขายกางเกงยีนที่โบเบค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
โอ้นี่มองถึงกิจการเลย
อ๋
ใช
นะ
่
เอา
ฮุบ
อ
แก่เนี้ยเลยนะ
กิจการ
อยากจะได้กิจการเขา อยากจะได้หมาเขามาเลี้ยง
อ่า
โอ้โหอยากจะได้ความรักของเขา
ใช่ค่ะ
นี่มีอะไรให้ตอบแทนนะครับบ้างเนี่ย
มีจิตใจที่ดีงามเหมือนกัน
โอ้โหลงทุนต่ำมาก
แต่มีค่าสูงค่ะ
โอเค เอาละกวงครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรอบที่คุณจะได้แนะนำตัวให้สาวๆรู้จัก แต่สิ่งที่เราอยากรู้นี่ก็คือว่าเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของคุณ
เอาสิ
อย่างน้อยโอเคหนึ่งมันเป็นการพิสูจน์ข้อหาเกย์คุณแน่ๆและการเล่าถึงความรักที่ผ่านมามันน่าจะบอกถึงมุมมองและวิธีการที่คุณมีต่อความรักของคุณ
อ่ะ อ่าอ่าอกหักมานานยัง
ออกมามาสี่ห้าสี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือน
เหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ
เหตุการณ์ก็แฟนผมผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรักมากเท่าไหร่และคนนั้นก็เป็นคนที่ผมคบนานที่สุด
ครับ
อืม
ประมาณสอง
อืม
อืม
สามปีอ่ะก็ถือว่านานสำหรับผม
ครับ ครับ
อืม
แล้วเขาก็คือมันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
ต่างคนต่างไม่พูดไม่ง้อกันก็ต่างคนต่างมีทิฐิครับผมก็ยอมรับว่าผมก็ผิดคือไม่คุยกันประมาณสองสองเดือนกว่าๆเกือบเกือบสามเดือนผมก็
เออ ค่ะ
ครับ
โทรไปง้อเขาอีกที
เออพอสองสามเดือนผ่านไปคุณโทรไป
ครับ อืม
ปั๊บ
เขาบอกว่ามีแฟนใหม่แล้วอย่าโทรมาอีกเลยแล้วเขาก็ขอโทษ แรง ที่แรงกว่านั้นก็คือหนึ่งเดือนถัดมาผมรู้แยกจากเขาปุ๊บผมรู้เรื่องปุ๊บหนึ่งเดือนถัดมาเขาแต่งงานใหม่
เออ
แต่งงานเลยครับ
แต่งงานใหม่เลย
เฮ้ย
ใช่แต่งงาน
นี่ถ้าสมมติว่าพูดพูดอยู่นี่ล้มทั้งยืนเลยไหม
ครับผมผมก็
ตึงเลยนะ
เอาอึ้งเลยแล้วเอาเวลาไหนไปคบกันวะเนี่ย
ตึงเลยนะ
<laughs> ผมก็คือไม่อยากจะคิดในแง่ร้ายเขามากก็ปล่อยปล่อยเขาไปแล้วก็คือถือว่าเป็นคนแค่คนรู้จักกันแล้ว
อ๋อ
แล้วพอหลังจากนั้นมันทำให้คุณแบบเข็ดความรักเลยไหมแบบไม่เอาแล้วไม่มีละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับผมคิดว่าความรักคือต้องต้องพยายามต้องสู้กับมันผม
ครับ
เออ
ไม่เข็ดกับมันเด็ดขาด
เหมือนจะได้กล้ามมาเนี่ยมันก็ต้องพยายาม
ครับ
ใช่
พยายาม
โอเค
อยากได้หญิงมาก็ต้องพยายามอ่ะวันนี้คุณมา
ผมก็ อ่าใช่
เทคมีเอา ละคุณมีอะไรที่อยากจะบอกหรือว่ามีอะไรอยากจะให้สาวโสดไหมคะ
มีครับสักครู่นะครับ
อ้าว กวงนี่ถ้าพูดภาษาแบบพี่เนาะไม่เข็ดเหรอ
เออเอาละให้ดอกไม้อีกแล้วอ่ะ
ถ้าเข็ดผมจะมาเหรอครับรายการนี้
อ่า
อ่า
แล้วนี่ยังไงจะให้เขาจะให้
คือก็
ใครยังไง
ก็สามสิบดอกผมเตรียมไว้สำหรับทุกคนนะครับสาวๆที่มาที่นี่
ครับ ฮะ
ผมคิดว่าเอ่ออาจจะเป็นดูเป็นการเชยไปนิดนึงผู้ชายให้ดอกไม้ผู้หญิง
ฮะ
แต่ยังไงก็ผู้หญิงกับดอกไม้ก็เป็นของคู่กันเป็นสิ่งที่โลกขาดไปเสียไม่ได้ผมว่า
อ๋อเดี๋ยวนะคุณจะให้แล้วบางคนก็ปิดไฟใส่คุณไปแล้วอ่ะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับยังไงเขาก็ยังคู่ควรกับดอกไม้ดอกนี้อยู่ดีถึงเขาจะปิดไฟไปแล้วก็
อ๋อ โอเคเพราะนั้นไปเลยฮะมอบดอกไม้กับสาวๆทุกคนเลยครับ
คุณเสียกวง
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมาย มันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมาย มันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้
happy กันนะ happy
เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะรู้สึกจะเตรียมมาเกินอ้าวแล้วมันยังเหลือสีขาวอยู่ดอกละฮะ
ดอกนี้ไหมคนพิเศษที่จะไปกินข้าวกับผมในวันนี้ครับ
เหรอ เลิศอ่ะ
เออแต่แยกเรื่องดอกไม้กับอำนาจของความโสดไว้เป็นคนละเรื่องนะครับ
อ่า
ยังไงสักก็ตามแต่สาวๆที่ยังเหลืออยู่คุณมีสิทธิ์ใช้อำนาจนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะตัดสินว่าถ้าคุณชอบเขาให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
สวัสดีค่ะ โอค่ะ ที่คำพรอินทสูตรนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ อาชีพประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ อยากรู้ว่าสาวขอนแก่นเป็นยังไง ก็อย่าลืมมาลองคบหาดูใจกันนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ